คือว่าตำ
เฮ็ดเจ็บนั่งล่าเฮ็ดเจ็บ
สมผมย่างแล้ว
อืม
แซ่บ
แม่น
ลองข้อดี
โอ้ยมันเผ็ดปานเลย
ตัว ตัวนี้หามสด
จดในการชดให้เพิ่นเบิ่งแหน่
แห้งเด้อนี่ เพราะว่าใส่หมกพริกเพิ่มไปอีก
ห่อนข้อด้วย
ใส่แจ่วเพิ่มอีก
อันนั้นก็รักแต่แมว
เออคันมักก็เอาเลย
ไปแล้ว
บ่ฮู้
เดี๋ยวพอไปถึงบ้านได้หิวข้าวได้ยาย
สิว่าบ่บอกคือสิเผ็ดแท้สิว่า
ไม่กินข้าว มักเผ็ด
มะเขือราชินีเนี่ยต้องกินกับ ไอ้
จ้ำเกลือ
รส ดีรสดี
พริกกับเกลือ
อืม
รสดี
แม่
ก่อยแก้วก่อยแก้วสลด
ใส่
แม่
เลย
ใส่พริกนิดนึง
กินซื่อๆนี่บ่
จ้ากิน
จะได้ยกกระทุ้ง
จำกิน
จิ้ม
ไปเถอะ
กับเกลือนั่นน่ะ
จิ้มกับพริกกับเกลือนะยาย
กินกับเกลือนั่นน่ะ
คือกันกัน
คือมังเวอร์มังนาวมัง
ยังก็ ของแนวหู
ตะมาเอามาแต่ท้องสามสีสันอยู่คู่มืออยู่เทิง
นั่นแล้ว แม่
เดี๋ยวเอาไม่ใช่กระทุ้งเขาจะแล้วกันนะ
อืม
อืม
อมเปรี้ยวอม
ยังอยู่เทิงยังอยู่
ว่า นะเอาเข้าในตู้นี่
เสียมา ก็แล้วแต่เอาไว้ตัวก็ได้เอาไว้
เอาไว้ในตู้
ของ
มันมีผู้กินเด้อ
ของเขาเจ้ามันแดงกว่านี้เด้
แม่
ทุกคักเลย
มันก็มีแดงมีเหลืองนะ มีสองสี
เออโลด
แต่มันจะเนี่ยเนาะ มันสมอยู่ว่ายาย
นั่นที่ชิมได้
บ่
อืม
ชิมดูแล้วว่าให้ฟังฟัง
ผสมตัวเนาะ ผสมตัวเนาะมะเขือนี่
ส้มเหมือนทัว
แม่ คือบอกยับไปหาในผักอีลาบ่ถึง
เอาเสียชุดตู้ไป
ยำมาได้สูตรจะแถวห้าง
ไว้ข้างกลางก็ได้ตัว
สดจึงว่าสด
สูดสูดสูด
จูจูจู
ไว้ข้างกลางไว้ข้างกลาง
มากอะไรกันเนี่ย
โอ้ยสมดีไป ลองคอ
อ่า หาย หายวัดพร้อมไหมเนาะ
กินแล้ว
กินแล้วอย่า
คือช้อนเลย
โอ้เขาช่วยพริกใส่ได้
กินเสือ11ตัว
บางครั้ง มันจะเกลือเขาหอมบ่จักอันนั้น
เจอ11ตัวบ่
มันมาแม่นพักเด้อมาเตียวเด้อน่ะเด้อซอยใจนะ
นี่ใส่ละ
นี่แหละเพิ่นยำถือมาเตียว
เอาแล้วตอนนึง
อยู่ในออมเขียดก็มีตัวมะเตียว
ตอนนั้นพริก
ได้ออกเสีย
เอาเป็นก็เป็นหน่วยอยู่นะ
อืมอืมอืม โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
ได้การมาอ้อมเขียด
ไป ไป อมเขียดบ่เออ
อืมโอ้
เนี่ย เด้
ไป
เบา
แล้ว
ไม่ได้ยินเนาะ
อ่า
บ่ซื้อ
ล้างใจแล้วแล้ว
อ่า
การเคยอยู่
บ่ได้ยินนั่นนี่ก็ดีเด้
แน่
คนเว้าเพิ่นคนเว้าเพิ่นก็ใส่คือว่า
ดีอยู่ไร
การ ปานเฮาตำศาสตร์ชุดอันนี้เนาะ
บ่ได้เครียดบ่ได้หยังนำไผ
ตำศาสตร์ชุดนั้นเพิ่นชิมกันกับยายกลางฉาบฉาบบ่พื้นคอยบอกบ่นะคือบ่เว้าแห้งมันว่ะ ตัวว่าเมาเหล้าไปนี่ร่มแล้วอยู่ท่านี้ว่าเขาย่างหั่น เพิ่นน่ะห้า
บอกบอกกับเพื่อนเลยนะ
บอกอีหยังบักป้อมมันปงหิน
โอ้
กินเหล้าเมา เมื่อนี่นะมึงสิตายอยู่ไปหันตัวเอาพื้นคอยบอกบ่นะ
ยำหลายๆในตอนนั้นยายเจ้าผู้มีแขว
บ่เว้าคือบ่เว้าแห้งมันว่ะ
เอา
เพิ่นเอาลิงไปขาย
ผู้แขวดี
ฮะ
เขาบ่
บอกไปอีกแล้ว
ยายงัดบ่มีแขวสมัยเจ้านี่
นี่อยู่แต่วันอยากห่าง
แต่ว่าหน่อย
500
บ่เลยว่า500ไว้เดียว
ซ้ำอาตมามันน่ะยำหนังหรอแขวหักครึ่ง
เว้าอีกแล้ว
คือเมื่อนี่ยำมาค้างนี่โอ้ยวงกันเลยโอ้ย
ยำยุดจึกโลด
เออวงมันวงเนี่ย
กลางไงเนาะ
กล้วยมาหอดได้ชื่นจ้ะ เอาหนังเอาหนังเดี๋ยวนี้เศร้าเว้าเรื่องหนังแบบพอหาย ไหม
อหย่างน่ะ
มาจ้า
หมากับแมว
หมาแมว
มากับแม่เหรอ
ข้างล่าง
กัดกัน
คือจังมาจ้า
กูรอเดี๋ยวมันกัดมึงเลยเด้อ
อืม
มึงด้านหมานะ
บ่กัด บ่กัดดอก นะมันได้
อ๋อ
อืมไหนเดี๋ยวก็บอกกินหัวเขาแล้ว
มันบ่กินหอดเขา
อืม
อ๋อ
โอ้บ่เยอะ
หาเขาไปไว้มันกินเด้อ
อืม
เอาอีกได้ตัวหนึ่งละเอาไปไปคู่กัน
จะสิได้บุญเว้ย นะ
ไม่เอาหรอก
เนี่ย
เนี่ย
อย่าเว้าแล้วเว้าผู้เดียวมึงว่าบ่เอาแล้วกัน
<laughs> แม่นแม่น
เว้าเออ
อุละอู
เอาบ่เอาก็ในใจมึง
<laughs>
โอ้ย ไม่เอาผู้นี้เว้ากับผู้นั้นก็ตอบ
เออเอออย่าปากเกินชกกล้ามกลาง
ก็หนูไม่เอาเนาะ
เว้าเดียวบ่เอาแล้วแล้ว
ไป ไปเอาไปน่ะมันก็โดนหมากัดตายก็สงสารมัน
อืม กัดดอก
คนเล่งยังมาสิกัดเนาะ
อืม
มันแล้วกันจะไปปล่อยเข้ามากัด
บ่แล้วดอกจังได๋มันกัด
เดี๋ยว